สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เป็นตาหักสุขุสุขคนกับผมช่องต้น วิมลชัย ลำเพลิน Official ครับ มาฮอดมาถึงงานแล้วครับพี่น้องครับที่ว่าการอำเภอ นะครับอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ฮอดมาถึงแล้วนะครับ โอ้ยมาฮอดซานะครับหลงพี่น้องหลง นะครับ มื้อนี้หลงอีกแล้วมาฮอดซาครับ
หลงอีกแล้วติ
หลงอีกละ นะครับ หลงเข้าไปบ้านน้องหญิงหญิงมื้อนี้
แล้วขอไปบ้านนางเอก
ลงไปบ้านนางเอกหญิงหญิงมื้อนี้
ว่าหอดที่หลังมูเลยเขามูนี่
เคลียร์กับพ่อยุทธอีกก่อน
เดี๋ยวหลงคนนี้ลูกผมหลงอีกแล้ว
พ่อยุทธครับ พ่อยุทธ มาเคลียร์กับผมอย่างเงี้ยนี่ มาเคลียร์กับผมอย่างแน่นี่ ผมหลงอีกแล้ว หลงไปอีกแล้วผม
หลงไปใส่
โอ้ย
แล้วยังมาเรียนมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ว่าการขึ้นอุบลรัตน์มีจังหม่องมันคือสนามบินดิ
โอ้ยหลงแล้ว
สนามบินมีสองหม่อง
เอ๊ะ
ที่ว่าการมีหม่องเดียว
หลงไหม
ลงไปใส่
หลงไปบ้านน้องหญิงหญิง
โอ้ย บ่หลงดอกเห็น ทีมงานว่าอยู่ไล่มามื้อเช้านี่
ลงไปบ้านน้องหญิงหญิงไป กินข้าวกินน้ำอยู่หันแมนมองสามแยกไส้แดงพอดี
ทำแยกกันขึ้นอุบลรัตน์นี่ติ
แม่นครับมองป้ายนั่นเขาไปน้อยเดียวหมู่บ้านนั่นล่ะขวามือนั่น
โอ้บ้านนางอยู่หั่น
แม่นครับ
เป็นได้ไปยามลูกยามเต้าเลยเป็นได
อันนี้ก็โอ้ บ้าน หลังไงแล้วก็ต้อนรับอย่างดีเลยอีพ่ออีแม่เพิ่นโอ้ นะครับบ้าน เขาก็เห็นเนี่ยโอเคเลยครับสุดยอดเลยครับ
มาตรฐานสากล
มาตรฐานเลย นะครับบ้านน้องหญิงหญิงเขาก็ได้ไปนี่แหละ
บ่แม่เคยมาเด่นตลอบนอกครับเด่นบ้าน
อ้าวเขาแต่มาเด่นในอำเภอจักเทียเลยครับ เด่นตั้งนอกเด่นนอก
เจะเลิศกระดอบ้าน
นะ
บองท่องเที่ยว
เรียนไปเรียนอยู่ พุ่นก็มีไปเรียนอยู่พุ่นก็เรียนหลายเทื่ออยู่
คำบอกคำปูที่พ่อกับบ้านดูอยู่เนี่ยครับ
ใจได้เขียนพัฒนาบ้านออก
ปีไก่นี่มัน
คำผุนกับมาดู
อยู่ใน
บ่คำพูนมาพูน
เคยมา
มาพูดนั่งมาพีนั่น
อยู่พุ่นอยู่ทะเลพุ่น เห็นอยู่ทะเลพุ่นเคยมาอยู่เทื่อสองเทื่ออยู่ อยู่รอบนอกพุ่นก็มีแต่ว่าอำเภอบ่เคยมาแปลสิบ่
นี่แม่มาจากไสครับนี่
แม่ก็อยู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้อยู่นี่บ่ครับ
ครับ
แม่ญาติสัตว์เต็มเลยเฝ้ามาปลูกก่อน
งานฟรีบ่ครับนี่
ครับ
โอ้ มีคณะใหญ่ไปครับลงนี่ จักมือละครับ
ปีไก่ระเบียบมาก
โอ้
กลายเป็นระเบียบ
ปีนี้เสียเพิ่นก็ติดต่อเอาผู้ใดอีก
อันนี้ขึ้นสุดท้ายบ่พ่อ
ครับ
แม่น
ขึ้นสุดท้าย โอ้
บ่มาเที่ยวเด้มาเที่ยวล่องแพล่องหยังตัวลูก เคยล่องแพบ่ บางแสน
อยู่แก้งนี่บ่ครับบางแสนนี่บ่
บางแสนสอง
อ๋อ
สงกรานต์มาเด้อมาเที่ยวขี่แพขี่หยัง
ครับ
มาขี่แพของแม่ก็มี
ครับ
ติดต่อได้
ตั้งแต่คลิปกัน
ตั้งแต่คลิป
อุ๋งอิ๋งมาเล่นกันน่ะล่ะ
อุ้งอิงแม่รู้อยู่เด่น
โอ้ พื้นที่มื้อนี้กว้างครับพี่น้อง
แอมมาบ่แม่นสิมาฟ้อนมัน
แม่
เออแอมมันนี่ล่ะ
มาอยู่
เอาแม่มก็มาฟ้อน
ว่าเปลี่ยนนั่น
บ่ขวดเป็นงาน เดี๋ยวขวด
มันสิรำถวายตัวซั่นมื้อแลง
ฮะ จักเพิ่นแล้ว
มันคือเราไปกินตัวจีนตัวหยังแล้วเรียบร้อย
บ่หันไปถ่ายแล้วลูก
งานฟรีเลยครับพี่น้องครับ อุบลรัตน์นะครับ มื้อแลงนี้มาเบิ่งกันหลายๆ ให้กำลังใจหลายๆ พี่น้อง งานฟรี งานฟรีสอดแจ้ง
ปีแล้วนี่เนาะ
นะครับ ครับ
จักปีแล้วลูก
43 แล้วแม่
23
43 ครับ
43 ได้ครอบได้ครัวไป
นี่แหละครับ ลูกชายผม ป.5 ป.6 แล้ว
เอามาเป็นอันรองพ่อตัว
แล้วสิมานำพ่อนี่แหละจักหน่อยนี่ครับ
เอานั่นเด้อให้
เด็กผู้หญิงจะคนมาลูก
บ่ครับ มีแต่ผู้ชายผู้เดียว
เอ้ย นั่นน่ะพระเอกน้อย พระเอกรอง
พระเอกแทนพ่อ
รถมาฮอดทุกคันแล้วครับพี่น้อง เหลือแต่รถบัสบ่เนาะ ทันได้ฮอด เอา แลงพ้อกันครับ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่ว่าการเขื่อนอุบล ที่ว่าการอุบลรัตน์นะครับ <coughs> ได้หยังกินน้อยพ่อ <coughs> โอ้ จ้ำปลาแดกบอง
ปลาแดกบอง
ส้ม
ส้มปลา
ปลา โอเค
ส้มงัว
เอา เชิญแซ่บพ่อครับ เอา ผู้ใดนั่นยืนลูบผมลอยๆ อยู่นี่
พวงมะนาว เออ พวงมะนี่
ฮะ ลงแล้ว ลงไปก่อนหมู่พุ้นแล้ว บัดสุดท้ายก็รถบัสออกรุ่นหมู่
ผู้ว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ วันนี้ไม่มีเค้กให้ค่ะ ไม่มีคนอ้ายดอก
สิไปนอนไส
ใช่นะ เมื่อวานวันเกิด
เพราะเป็นหยังเอาผ้าพื้นนี้ก็ได้
ผ้าพื้นไหน ผ้าพื้นนี้ ผ้าพยายก่อนกันใช้เราหายมา
เอาผ้าพื้นนี้ก็ได้
งาม ผ้าพื้นนี้มันงามดิอ้าย งามบ่ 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 ผ้าไม่ใช้เราหายนิดนึง
คือเจ้าอยู่
คือไฟอยู่มันบ่อ้าย พี่น้อง กินข้าวกินน้ำไหมอ้าย กินข้าวกินน้ำไป
กินเรียบร้อย ไปบ้านน้องหญิงหญิงมา
บ้านหญิงหญิง อ๋อ บ้านหญิงอยู่กัน อยู่กัน
นี่อยู่หม่องทางเข้าไฟแดงนี่
คนไปหลายบ่พี่น้อง ศิลปินไปหลายบ่
ก็มีตาดนตรีสองสามคน แล้วก็หมอลำอีก
หมอลำอีก
สี่ห้าหกคน
อ๋อ บ้านหญิงหญิง โอ้ย พ่อแม่นางน่าฮักเด้
บ้านนางใหญ่หลังใหญ่แล้วก็สะอาดมาก สะอาด พ่อแม่น่ารักและต้อนรับอย่างดีเลย สุดยอดมากๆ
แม่ตาฮักเด้อีหลี แม่ตาฮักกันเนาะ
นะครับ
ตอนนั้นเห็น เคยเห็นตัวจริงพ่อแม่เราแล้ว
ตัวเล็กๆ น้อยๆ รถสิจอด เอามาจอดข้างหลังนี่บ่
รถจอด นี่จอดอะไรดีก็อ้ายนี่เนี่ย
เนี่ยเพิ่นให้จอดบ่ได้นี่
บ่ มันเพิ่นก็ยังว่าอยู่
เจ้
เขามีหยังช้าไปแล้ว ขาไปซ่อมมึงซึมกันยังเงินทำ
เจ้ ไม่เข้าไป
ไม่เข้าไป มาแต่หมอลำมาเนี่ยเขาสิหามเลยต่อ บ่หมอลำมันหมอลำเข้าไปก็ยัง
สิไปนอนไสบัด
ฮะ
รถบัสทันได้มาบ่
พุ่นอยู่โรงเรียนเพิ่น
รถบัสมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
โอ้ที่โอ้รถบัสมา
ที่บ้านหมอลำมาแล้วค่ะแดนเซอร์มาอยู่โรงเรียน
คือไปอยู่โรงเรียนเบิดแล้ว
แม่จ้า
ไกลบ่จากนี่ไปโรงเรียน
ปกติว่ามันไกลจะบอก
มี
มันเดี๋ยวมาเห็นเนาะ
บ่มีหม่องอยู่ตัวสั่นอยู่นี่มื้อแลงจังสิเข้ามาตินี่
แม่จะมั้งเลี้ยวไปเห็นแม่ก็สิว่าไกลว่าถ้าอาบน้ำมันไอ้ถ้าวัดเดี๋ยววัดที่ไหนวัดที่ไหนทำวัดวัดที่ไหนวัด
วัดอยู่ไสบุ
โรงเรียนเทศโรงเรียนไปพุ่นวัดโรงเรียน
ย่างออกไปไหนพอยุดเนี่ยประตูโปโลอยู่นี่
เอารถบัสไปจอดพุ่นเบิดติครับ
จอดฟังพุ่นติ
ผมยังปวดตัวแง่เข้าไปแล้วตรงทางแป้งไปปุ๊บก็เป็นประตูแก่แหล่อยู่ไหน
แต่ยังว่าเลี้ยวเขาไปพุ่นเลย
ผมสิจอดไสล่ะบัด
บ่ได้บอกหรือมัน
อาจารย์นั่นตีเมื่อนผมไปกินก้อยนะพี่ปวดนั่งมานี่เมนผม
บ่แม่นเขาหมายว่าเพิ่นประสานเขาไว้ก่อนผมบ่รู้กันบ่ได้ถามมันนะ
ผมก็สิจอดน้ำนี่ได้บ่นี่
ประสานไปแล้วเขาเจ้าประสานไปแล้ว
เออ
ก็ว่าโอ้ก็บอกแล้ว
ว่ามาให้ไปจอด
เดี๋ยวผู้จัดการคุณบ่ทันมาผู้ดูแลยังเอารถไปจอดจอดนี่น้ำก้นเลย
อันนี้มันก็ปิด
รถพวกศิลปิน
อันนี้ก็สิปิดบ่ได้ดอกเพราะว่ามัน
บอกกันเลยว่าถามมึงนี่ทุกคน
เบอร์ของทางออกทางเขา
รถศิลปินสามารถเขาไปจอดได้
เอาขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องหาหมองอยู่หมองจอดหมองพักก่อนพี่น้องครับ พอกันคลิปให้พี่น้องมื้อแรงพุ่นละ ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องครับคลิปนี้ก็บ่ยังไรยัง นะครับ พาพี่น้องเบิ่ง สถานที่ตั้ง เวทีมื้อนี้นะครับก็ ลานอำเภออุบลรัตน์ครับเบิ่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อมากำลังใจหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ